สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกันอีกครั้งนะคะในวิชาเทคโนโลยีการออกแบบและเทคโนโลยี ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 บทที่ 3 เทคโนโลยีเพิ่มมูลค่านะคะ ในบทนี้นะคะเราก็ได้พบกันเป็นครั้งที่ 3 แล้วใช่ไหมคะหัวข้อในครั้งที่ 3 นี้นะคะ เราก็จะได้มาเรียนเรื่องเปิดโลกทรัพย์สินทางปัญญาตอนที่ 2 กันค่ะ เนื้อหาจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่า แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ คุณครูขอแจ้งจุดประสงค์ของหัวข้อนี้กันก่อนนะคะ ก็คือ นักเรียนสามารถอธิบายความรู้เกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาในเรื่องลิขสิทธิ์ได้ค่ะ 2. นักเรียนสามารถประยุกต์ใช้ความรู้เกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาในการพัฒนาผลงานของตนเองได้ค่ะ คุณครูนะคะมีคำถามชวนคิดเนาะมาให้นักเรียนได้ ชวนคิดกันก่อนที่จะไปสู่เนื้อหาของเรานะคะ โดยมีคำถามว่านักเรียนคิดว่ากรณีตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ เป็นการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาหรือไม่ค่ะ กรณีแรกนะคะก็คือการซื้อขายหรือการทำสำเนาแผ่นซีดี ดีวีดี เพลงภาพยนตร์นะคะ กรณีที่ 2 การถ่ายเอกสารจากบทความหรือในหนังสือนะคะ กรณีที่ 3 การเปิดเพลงที่มีลิขสิทธิ์ตามกฎหมายให้ลูกค้าฟังในร้านของตนเองนะคะ คุณครูจะมีเวลาให้นักเรียนคิดนะคะ 15 วินาทีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูขอเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนน่าจะได้คำตอบกันแล้วเนาะ แต่ใครยังไม่ได้คำตอบก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาข้างในกันดีกว่าว่าจะตรงกับที่นักเรียนคิดหรือเปล่านะคะ โดยนะคะลิขสิทธิ์เรามาดูความหมายของลิขสิทธิ์กันดีกว่าว่าลิขสิทธิ์คืออะไรนะคะ ลิขสิทธิ์นะคะเป็นทรัพย์สินทางปัญญาประเภทหนึ่ง ซึ่งกฎหมายให้สิทธิ์กับเจ้าของ สามารถกระทำการใดๆก็ได้กับผลงานของตนเอง แต่เพียงผู้เดียวนะคะ เช่น การคัดลอก ทำซ้ำ เผยแพร่ อนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ผู้อื่นคัดลอก ทำซ้ำ เผยแพร่ โดยมีหรือไม่มีเงื่อนไขก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะ ประเภทของงานอันมีลิขสิทธิ์นะคะ งานที่มีลิขสิทธิ์นั้นมีมากมายหลายแบบเลยนะคะ เรามาเรียนรู้กันดีกว่าว่ามีกี่แบบและอะไรบ้างค่ะ แบบแรกก็คืองานวรรณกรรมนะคะ เช่น สิ่งพิมพ์ หนังสือ สิ่งเขียน รวมไปถึงโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ ที่เราคิดขึ้นมาหรือเราเขียนขึ้นมานะคะ ต่อมาค่ะ งานนาฏกรรมนะคะ เป็นงานเกี่ยวกับการรำ การเต้น การทำท่าทาง หรือการแสดงที่ประกอบเป็นเรื่องราวนะคะ เช่นนักเรียนสามารถ ออกแบบท่าเต้นใหม่นะคะ ท่าเต้นนั้นก็จะเป็นลิขสิทธิ์ของนักเรียนเองค่ะ ต่อมานะคะ เป็นงานศิลปกรรม เช่น จิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรมนะคะ การถ่ายภาพหรือการพิมพ์ภาพนะคะ ภาพพิมพ์ ถ้านักเรียนสามารถวาดภาพหรือถ่ายภาพออกมาแล้วนะคะ ภาพถ่ายหรือภาพวาดนั้นก็จะเป็นลิขสิทธิ์ของนักเรียนเองนะคะ ผู้อื่นไม่สามารถนำไปใช้ได้นะคะ ต่อมานะคะ งานดนตรีกรรมค่ะ เป็นงานเพลงที่เกิดจากการเรียบเรียง การขับร้อง การบรรเลง รวมทั้งการเรียบเรียงเสียงประสานหรือโน้ตเพลงนะคะ อีกประเภทหนึ่งนะคะ จะเป็นงานโสตทัศนวัสดุนะคะ เป็นการลำดับภาพและบันทึกภาพลงบนอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้สามารถเล่นซ้ำได้โดยใช้อุปกรณ์อื่นๆนะคะ รวมทั้งเสียงประกอบ เช่น วิดีโอเทปด้วยค่ะ ต่อมานะคะ งานภาพยนตร์ เป็นการลำดับภาพซึ่งสามารถบันทึกลงบนอุปกรณ์อื่นๆ และสามารถแสดงต่อเนื่องได้นะคะ รวมทั้งเสียงประกอบในภาพยนตร์นั้นด้วยค่ะ ต่อมานะคะ เป็นสิ่งบันทึกเสียงนะคะ เป็นการลำดับเสียงดนตรี เสียงการแสดงเทปเพลง โดยบันทึกลงในอุปกรณ์ใดๆก็ตามนะคะ ที่สามารถนำกลับมาเล่นซ้ำได้นะคะ เช่นเราบันทึกเสียงดนตรีที่เราเล่นเองนะคะ อยู่ในพวกเทปคาสเซ็ตหรือเทปเพลง หรือใน วิดีโอเทปนะคะ ก็จะเป็นสิ่งบันทึกเสียง นักเรียนสามารถทำสิ่งบันทึกเสียงที่มีลิขสิทธิ์ของตนเองได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ งานแพทย์เสียงและแพทย์ภาพนะคะ การนำงานออกแสดงด้วยการแพทย์เสียงทางวิทยุหรือโทรทัศน์นะคะ หรือทั้งสองอย่างนะคะ สู่ สาธารณะค่ะ งานประเภทสุดท้ายนะคะ คืองานอื่นใดในแผนกวรรณคดี แผนกวิทยาศาสตร์ และแผนกศิลปะนะคะ เป็นงานที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ที่ไม่ได้จัดอยู่ในงานทั้ง 8 ประเภทที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ แล้วเราเรียนรู้เรื่องลิขสิทธิ์แล้วนะคะว่ามีกี่ประเภทอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีประมาณ 8-9 ประเภทด้วยกันนะคะ เรามาดูดีกว่าว่าใครคือเจ้าของลิขสิทธิ์กัน เรามาเรียนรู้กันดีกว่าว่าใครคือเจ้าของลิขสิทธิ์กันนะคะ เจ้าของลิขสิทธิ์นะคะก็คือผู้สร้างสรรค์งานโดยความริเริ่มของตนเอง โดยไม่มีการลอกเลียนแบบบุคคลอื่นค่ะ ผู้สร้างสรรค์ในฐานะพนักงานหรือลูกจ้าง ผู้ว่าจ้างในกรณีให้บุคคลอื่นสร้างสรรค์ผลงาน ผู้ดัดแปลงรวบรวมหรือประกอบกันเข้าโดยได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์นั้นๆแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ผู้รับโอนลิขสิทธิ์ เรามาเรียนรู้กันดีกว่าว่าสิ่งที่ไม่ถือว่าเป็นงานอันมีลิขสิทธิ์นะคะ เราสามารถนำไปใช้ได้โดยไม่ต้องขออนุญาตนะคะ 1นะคะ เป็นข่าวประจำวันและข้อเท็จจริงต่างๆ ที่มีลักษณะเป็นเพียงข่าวสารค่ะ 2. รัฐธรรมนูญและกฎหมายต่างๆค่ะ 3. ระเบียบข้อบังคับประกาศคำสั่งคำชี้แจง และหนังสือโต้ตอบของกระทรวงทบวงกรม หน่วยงานของรัฐหรือของท้องถิ่นนะคะ 4. คำพิพากษาคำสั่งคำวินิจฉัยและรายงานของทางราชการค่ะ 5. คำแปลและการรวบรวมผลงานตามข้อ 1 ถึงข้อ 4 นะคะ ซึ่งทางราชการนะคะได้จัดทำขึ้นมา 6 นะคะ ผลงานที่ผู้ถือครองลิขสิทธิ์ได้สละสิทธิ์ในผลงานนั้นแล้วค่ะ และสุดท้ายนะคะ ผลงานที่หมดอายุความคุ้มครองลิขสิทธิ์แล้วนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูหัวข้ออายุการคุ้มครองของลิขสิทธิ์กันดีกว่าค่ะว่ามีอายุการคุ้มครองกี่ปีนะคะ เมื่อเราได้เขียนบทความของตนเองหรือได้แต่งเพลงของตนเองนะคะ เรามาเรียนรู้กันว่าบทความและเพลงของเราจะมีลิขสิทธิ์กี่ปีกันบ้างค่ะ ในกรณีบุคคลทั่วไปนะคะ ก็เช่นคุณครูหรือนักเรียนนะคะ มีการทำผลงานของตนเอง หรือมีบทความ มีการแต่งเพลงของตนเองนะคะ ก็ลิขสิทธิ์นั้นนะคะ จะอยู่ตลอดอายุผู้สร้างสรรค์เลย แล้วก็บวกอีก 50 ปีนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นนิติบุคคลนะคะ ก็จะคุ้มครอง 50 ปี นับแต่สร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูเกร็ดความรู้กันดีกว่าค่ะว่าในการสืบค้นข้อมูลต่างๆนะคะ ที่นักเรียนจะต้องเอาข้อความเขามาใช้หรือเอาข้อมูลเขามาใช้นะคะ นักเรียนจะต้องสังเกตสัญลักษณ์นะคะ ที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลนั้นด้วยนะคะ เพื่อให้รู้ว่าเงื่อนไขหรือข้อกำหนดในการใช้งานจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีคำว่า copyright แล้วก็ Creative Commons นะคะ ตัว C ก็จะมีการแสดง สัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ว่าเราสามารถนำผลงานของเขามาทำซ้ำได้ไหมหรือว่ามาดัดแปลงได้ไหมนะคะ ถ้าเราเอามาทำดัดแปลงเราต้องขออนุญาตเขาก่อนหรือไม่นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ผลงานใดที่ไม่มีเครื่องหมายตัว Copyright หรือ Creative Commons นะคะ เราก็ต้องมีการอ้างอิงแหล่งที่มาของข้อมูลนั้นๆด้วยนะคะ เพื่อป้องกันตนเองเนาะแล้วก็ให้เกียรติเจ้าของผลงานที่เรานำมาอ้างอิงด้วยค่ะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เรื่องลิขสิทธิ์แล้วนะคะ ว่ามีกี่ประเภทอะไรบ้าง แล้วก็ได้เรียนเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาในคาบที่ 1 กับคาบที่ 2 แล้วใช่ไหมคะ เรามาทำกิจกรรมที่ 3.2 ดีกว่านะคะว่าช่วยนนท์และน้ำหวานค้นหาและจัดประเภทของทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ ก็คือมีโจทย์ว่าให้นักเรียนวิเคราะห์สถานการณ์และภาพตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างเนาะ เป็นร้านข้าวมันไก่ของป้าหมอนนะคะ นนท์และน้ำหวานนะคะ เข้ามารับประทานอาหารในร้านข้าวมันไก่ของป้าหมอนนะคะ น้ำหวานจึงสงสัยว่าการเปิดร้านขายข้าวมันไก่ของป้าหมอนนั้นนะคะ รวมทั้งสิ่งของเครื่องใช้ภายในร้านนะคะ และทรัพย์สินอื่นๆ ภายในร้านข้าวมันไก่ มีทรัพย์สินหรือ สิ่งของต่างๆนะคะ มีประเภทใดบ้างที่จัดเป็นและไม่เป็นทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ และถ้าจัดเป็นทรัพย์สินทางปัญญาแล้ว เขาจะจัดอยู่ในกลุ่มทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม หรือกลุ่มลิขสิทธิ์นะคะ แล้วก็เพราะเหตุใดค่ะ คุณครูนะคะก็จะมีตารางวิเคราะห์ให้นักเรียนนะคะ ก็จะมีตาราง4ทั้งหมด 4 ช่องนะคะ ช่องแรกก็คือประเด็นการวิเคราะห์นะคะ ช่องที่2นะคะ ก็จะเป็น ประเด็นการวิเคราะห์นี้นะคะ เป็นทรัพย์สินทางปัญญาหรือไม่เป็นนะคะ ถ้าเป็นทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ทางปัญญานั้นนะคะ จะจัดอยู่ในกลุ่มทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม หรือกลุ่มลิขสิทธิ์นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนบอกเหตุผลด้วยนะคะว่า เพราะเหตุใดถึงจัดอยู่ในกลุ่มทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม หรือจัดอยู่ในกลุ่มลิขสิทธิ์ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะคุณครูจะให้เวลาในการทำ 30 นาทีนะคะ ถ้าเรียนพร้อมแล้วนะคะ นักเรียนสามารถกดหยุดนะคะ เพื่อทำกิจกรรมได้ค่ะ แต่ถ้านักเรียนทำกิจกรรมเสร็จแล้ว ให้นักเรียนกดเล่นนะคะ เพื่อเรียนต่อไปนะคะ ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ นักเรียนน่าจะได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวคำตอบของคุณครูกันดีกว่าว่าจะตรงกับที่นักเรียนคิดหรือเปล่านะคะ ประเด็นในการวิเคราะห์แรกนะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างมาก็คือ ป้ายชื่อร้านข้าวมันไก่ป้าหมอนนะคะ เป็นทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ก็จะอยู่ในประเภททรัพย์สินอุตสาหกรรมนะคะ เนื่องจากชื่อร้านเป็นชื่อทางการค้านะคะ แล้วก็ป้ายชื่อร้านเป็นเครื่องหมายทางการค้านะคะ ก็จะอยู่ในกลุ่มทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมเนาะ ข้อ2นะคะ รูปถ่ายภายในร้าน รูปถ่ายภายในร้านนะคะ ก็เป็นทรัพย์สินทางปัญญานะคะ จัดอยู่ในหมวดลิขสิทธิ์ใช่ไหมคะ เพราะว่ารูปถ่ายเป็น ลิขสิทธิ์ประเภทงานศิลปกรรมนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ ชวนคิดเริ่มต้นเนาะที่คุณครูให้นักเรียนคิดก่อนก็คือ นักเรียนคิดว่ากรณีตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ เป็นการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาหรือไม่เนาะ เรามาดูในกรณีแรกกันดีกว่า เป็นการซื้อขายหรือการทำสำเนาแผ่น CD DVD เพลงภาพยนตร์นะคะ ก็จะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นั่นเองนะคะ เนื่องจากแผ่น CD DVD นะคะ เป็นผลงานที่มีลิขสิทธิ์นะคะ ผู้ที่ไม่ใช่เจ้าของผลงานลิขสิทธิ์ไม่สามารถทำซ้ำเพื่อการค้าหรือทำให้เจ้าของลิขสิทธิ์เสียประโยชน์ได้นะคะ ดังนั้นผู้ต้องการที่จะทำการดัดแปลงแก้ไขหรือเผยแพร่ผลงานต่างๆที่มีลิขสิทธิ์นี้นะคะ จึงควรขออนุญาตเจ้าของลิขสิทธิ์ก่อนค่ะ ประเด็นต่อมานะคะ การถ่ายเอกสารจากบทความหรือหนังสือนะคะ ก็ผิดลิขสิทธิ์เช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากผลงานเอกสารบทความหรือหนังสือนะคะ เป็นผลงานที่มีลิขสิทธิ์ใช่ไหมคะ เจ้าของลิขสิทธิ์สามารถทำซ้ำหรือทำสำเนาผลงานได้แต่เพียงผู้เดียวนะคะ ผู้อื่นไม่สามารถทำสำเนาเพื่อการค้าได้นะคะ และไม่สามารถทำ สำเนาผลงานในปริมาณมากเกิน ความจำเป็นได้นะคะ ที่จะทำให้เจ้าของลิขสิทธิ์นั้นเสียประโยชน์นะคะ กรณีสุดท้ายนะคะ กรณีที่ 3 การเปิดเพลงที่มีลิขสิทธิ์ตามกฎหมายให้ลูกค้าฟังในร้านของตนเองนะคะ ก็ผิดลิขสิทธิ์เช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากนะคะ ผู้ที่ไม่ใช่เจ้าของผลงานลิขสิทธิ์ทุกคนนะคะ เมื่อซื้อผลงานนั้นมาแล้ว สามารถใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวได้เท่านั้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะในการเรียนวันนี้เรื่องลิขสิทธิ์เนาะลิขสิทธิ์นะคะเป็นสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวที่จะกระทำการใดๆเกี่ยวกับงานที่ผู้สร้างสรรค์ได้ริเริ่มโดยการใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถในการสร้างสรรค์ไม่ลอกเลียนแบบผลงานของผู้อื่นนะคะ โดยผู้สร้างสรรค์นะคะจะได้รับความคุ้มครองทันทีที่สร้างสรรค์โดยไม่ต้องจดทะเบียนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเราเรียนเรื่องลิขสิทธิ์เนาะเราก็ต้องมีการเคารพ ลิขสิทธิ์ของผู้อื่นหรือทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่นนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวคาบต่อไปเราจะได้เรียนเรื่องอะไรกันนะคะรอติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ